เอากัดหันมา
เอาเป็นจังไดเนาะบาดในเสียงคำเรียกร้องจากออกัสว่าจะกินเผาปลา
ดีใจไหมคะ ดีใจไหมคะยกขึ้นพูด
ได้กินปลาหลีวันนี้รอ
ถูกใจไหมลูก
โอ้โห
ใช่
ถูกใจไหม
รอมาตั้งนานเลย
อืม
ขม
นี่น้ำจิ้มจิ้มได้ไหมล่ะมันไม่เผ็ดเหรอเนี่ย
อืมจิ้มไหมแกน
เยี่ยม
อ้าวให้พี่ออแกี่น
น พี่แกนเข้ามานั่งกินด้วยนะจ๊ะ
ขอลองกิน
ขอกินข้าวเหนียวด้วย
จ้า
ร้อนจับหูจับหู
เอากินพี่แกนกินหน่อยพี่แกนกินหน่อย
อืมอร่อยไหมลูก
หวานน้ำปลาหวานมาก
อืม
อืม
ร้อน
โอ้ร้อน
จับหูตัวเองพี่แกนจับหูตัวเอง นี่หนูจะมาลองกินขอลองกินนิดนึงนะ เพราะว่า
บรรยากาศตอนเย็นบ้านท่านประธาน ออกัสจะกินปลาเผาอีพ่อก็ไปซื้อมาแล้ว ยายแดงพาหลานกินแล้วจ้า
อร่อยไม่มียาพิษ
มาค่ะ
ไม่มียาพิษมีแต่สังคม
<laughs>
แต่อะไรนะ
อร่อยไหมจ๊ะพี่กัส
ก็คือเอากินโชว์หน่อยค่ะ
อ้าว ใส่ไว้เลยอย่างนี้
อืม กินโชว์ค่ะ
คำคำโตๆเลย
โตแล้วกินเองได้แล้ว
อืมโอ้เก่งจังเลย
มันเคยมันดึงไม่ออกข้าวเหนียว
อร่อยไหม อืมชอบไหมลูก
ต้องการระวังก้างด้วยนะ
ยังไง
มาเด้อจ้ากินเผาปลา กับเด็กๆแม่บาลี
อ๋อมันน่าจะคำโตเกินซื้อไหมนะ
เอาข้าวอีกไหมลูก
แต่มันน่าจะคำโตเกิน เคี้ยวไม่ได้
วันไหนจะเปิดเทอมเนาะ
อีกสองวัน
อีพ่อรำคาญเด็กจังเลย
งาม
รอให้เด็กเปิดเทอมไวๆ เบื่อเด็กแล้วตอนนี้
หาข้าวเหนียว
โอเคครับ